การจะนิรโทษกรรมทางการเมืองเนี่ยมันจะครอบคลุม ความผิดที่เกิดขึ้น ที่ถูกกล่าวหา เรื่องเกี่ยวกับประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง หรือไม่หรือจะแบบมีเงื่อนไข
ค่ะ
หรือจะเป็นยังไงเนี่ย เ เท่าที่ฟังดูเนี่ย ทางพรรค ภูมิใจไทยเขาไม่เอา
อืม
พรรคประชาธิปัตย์เขาไม่เอา
รวมไทยสร้างชาติอะคะ
รวมไทยสร้างชาติเขาไม่เอาพรรคชาติไทยพัฒนาเขาไม่เอาไม่ไม่รับรองไม่เห็นด้วยหรือว่าไม่รับรองผลการศึกษาหรือผลการ
ค่ะ ค่ะ
ดำเนินการที่ผ่านมาแต่คราวนี้ตัวประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้เนี่ย เป็นท่านชูศักดิ์ศิรินิลท่านเป็นสสบัญชีรายชื่อด้วยแล้วก็เป็นฝ่ายกฎหมายของรัฐบาลด้วยแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งดูแลในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ
กฎหมาย
หน่วยงานที่เกี่ยวกับกฎหมาย คือสาระสำคัญเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ เพื่อไทยเนี่ยมันก้ำกึ่ง แต่ทางพรรคประชาชนเนี่ยเขา คล้ายๆกับว่า เขาเห็นด้วยกับผลการศึกษานี้
ค่ะ
คราวนี้ประเด็นก็คืออย่างนี้อันนี้อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้ลึกซึ้งนะ ประเด็นก็คือว่า ถ้า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรส่วนใหญ่ ลงมติ คล้ายๆกับว่าเห็นชอบ หรือ เห็นด้วย หรือให้ความเห็นชอบให้การรับรอง ผลการศึกษาที่ว่าเนี่ย มันก็จะมีผลในแง่ว่า มันจะเป็นสารตั้งต้น
ค่ะ
ที่จะไปทำร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมตามกรอบ ของคณะกรรมาธิการวิสามัญที่เขาศึกษาไว้ แต่ที่แต่สิ่งที่ผมยังไม่ชัดเจนก็คือว่า ถ้าเกิดว่าทางสภาผู้แทนราษฎรลงมติด้วยเสียงข้างมาก ไม่เห็นชอบกับผล กับรายงานผลการศึกษาที่ว่าเนี่ย มันจะมีอะไรผูกพันไหมเพราะว่าก็คงแน่ๆคือไม่ต้องส่งไปที่รัฐบาล
ค่ะ
ใช่ไหมแต่รัฐบาลจะออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมโดยที่ไม่ต้องดูผลการศึกษานี้ก็ทำได้
อืม ค่ะ
นะเพียงแต่ว่าก่อนที่จะไป ลงในลักษณะแบบนั้นเนี่ยเขาก็อยากจะคล้ายๆฟังเสียงรวมๆด้วยว่าว่ายังไงมีประเด็นตรงไหนยังไง ก็อันนี้ก็ต้องดูว่า เขาจะ เอ่อ reconcile คือเขาจะประนีประนอมกัน ได้ยังไงอันนี้เราก็ต้องติดตามการประชุมของสภาผู้แทนราษฎร
อันนี้คือเรื่องของพรบนิรโทษกรรม